สวัสดีครับผู้พีมหมิชไมล์เลนมายเลนฟิลวิดีโอนี้อยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าเลิกท่องศัพท์แบบเดิมๆแล้วมาลองแฟลชคาร์ดโดยมายเลนฟิลแฟลชคาร์ดคืออะไรขั้นแรกเลยน้องจะเห็นคำศัพท์และได้ยินเสียงอ่านแบบนี้ e n t r <Inter> a n c e หลังจากนั้นน้องจะมีเวลาอยู่2วินาทีเพื่อพูดทำแกลของศัพท์คำนั้นเมื่อหมด2วินาทีน้องจะเห็นรูปเฉลยและได้ยินเสียงอ่านแบบนี้ทางเข้า พร้อมแล้วเริ่มเลย Foreign เกี่ยวกับต่างประเทศ Forest ป่า Fresh สดชื่น Fridge ตู้เย็น Gate ประตูเข้าออก g u s เ <Guess. S 1> ดา g u s t <Guess. S 1> แขกผู้มาเยี่ยม <Healthy. S 2> มีสุขภาพดี heart หัวใจ highway ทางด่วน history ประวัติศาสตร์ hurry รีบร้อน instrument เครื่องดนตรี invitation การเชิญชวน jewelry อัญมณี journey การเดินทาง license การอนุญาต loud เสียงดัง luggage กระเป๋าเดินทาง machine เครื่องจับ magazine นิตยสาร manager ผู้จัดการ medicine ยารักษาโรค mirror กระจก s t a k e ขอผิดพลาด mix ผสมรวมกัน modern ทันสมัย musical ซึ่งเกี่ยวกับดนตรี nature ธรรมชาติ neighbor เพื่อนบ้าน order สั่งซื้อ pale ซีดจาง passenger ู้โดยสาร Photograph ถ่ายภาพ Photographer นักถ่ายภาพ p l a t ชานชลา Pleasant น่าพอใจ Popular ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง Practice ฝึกฝน Prepare เตรียมพร้อม Receipt ไปเสร็จรับเงิน receive ได้รับ record บันทึกข้อความ repair แก้ไขซ่อแซม secretary เลขานุการ several มากมาย staff คณะผู้ทำงาน steal ขโมย stomach กระเพาะ strange Terrible. Yeah, ma. Unfortunately. Yeah, <laughs> me,